สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องพามายังหุ่นบ่นี่พามาตักบักหอยพ่อแม่พี่น้องสิพามาตักบักหอยไปพัดใส่อันต้นกระเทียมป่าคือเก่าล่ะจ้ะ พุ่นน่ะอุ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งมื้อนี้มาเบิ่งกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาตักบักหอยกาบกับลำดวน <laughs> นะ เอาถุงใส่อันบ่ได้เอาถังมาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาถุงใส่เอาในกระตาเอา วันนี้สิพามาตักได้อบัดนี้ โอ้ มื้อนี้เฮ็ดนั่นหน่วยเป็นหลายอยู่มื้อนี้ อืม ดู น่ะเห็นบ่ เอ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่ง <laughs> หอยกาบอันหอยกาบก็คือหอยกาบบ้านเล่าล่ะบ้านเฮาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กินแซ่บคือกันนั่นล่ะ เห็นบ่พุ่น เออมาสุดนี่ไข่แน่ อัน มาข้าวที่แล้วมันเย็นไปบัดนี้หอยเพิ่นบ่ขึ้นซะแล้ว มามื้อนี้ไข่แน่มันเห็นอัน เห็นอันหน่วยเป็นขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หอยเขาเจ้ามาอัน ตัดลั่วใส่ใหม่ มาเบิ่งมาเบิ่ง พุ่นน่ะ เฮ้ยเออจังสี่ไข่แน่ คือจังอัน ข้าวที่แล้วนะ ข้าวที่แล้วมาเก็บมันก็ มันบ่น้ำมันบ่คักเนาะจ้ะเนาะ มามื้อนี้ไข่แน่หน่วยซิ พุ่นน่ะ จังสี่ไข่แน่เขาเจ้าเอาไม้มาติดเพิ่มพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อือ ได้บ่ได้ได้ เฮ้ย จังสี่ไข่แน่หน่วยเป็นๆพุ่นน่ะ สับลาบอยู่พุ่นน่ะ ตัดพ่อได้ตักพ่อได้เป็น ไป <coughs> หยังก็ล่ะ ไปผัดใส่กับกระเทียมนะจ๊ะเนาะพุ่น เป็นจังได โอ้ยมื้อนี้ไข่ ง่ายขนาด น้องบ่ได้เลิกงานอยู่ ว่าสิเขียนไปหาน้องอยู่ มื้อนี้จันจะออกมาก่อน มื้อนี้เลิกก่อนจ้ะ คนเขาเจ้าบ่ได้เลิกงานบ่ได้ไปย่าง ปานใด โอ้โหทั้งพี่ สับลาบอยู่บ่จ้ะนี่โอ้โห อุ้ย เห็นบ่พุ่นน่ะ หน่วยบักใหญ่บักเตนึงพุ่นน่ะ อืม มื้อนี้บ่มีการว่าตักอันหน่วยเน่าขึ้นมาก็แล้วกันจ้ะ <laughs> แต่แต่หน่วยเป็นๆขึ้นมาแล้วล่ะมื้อนี้ ล้างใส่ตรงนี้มันจังอันน้ำบ่ขุ่น ร้านอาหารเขาเจ้าก็เปิดแล้ว สิได้พาผู้บ่าวมาอั่น ซิมอยู่ <laughs> ซิมร้านอาหารเพิ่น แต่มากินดูอยู่จ้ะบ่แม่นมาซิม มากินดูอยู่ร้านนี่ เบิ่งแหน่นี่ เห็นนำบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องโอ๊ยอันนั้นหน่วยเน่าหน่วย เอาเดี๋ยวตักแล้วก็ขึ้นมานำกันซะ มาเบิ่ง พูดแล้ว มีช่องล่างอีกต่างหากฮะ โอ้ พู้นน่ะ โอ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง อันนี้เน่า เอาตาย อืม หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่โอ้ สี่หน่วยอยู่ เห็นว่ากันเด้พู้นน่ะ ผัดใส่กระเทียมปลานี่แซ่บจ้ะ จะมากินนะ มื้อนี้แดดดีถือโอกาสเลิกงานมาแล้วก็แวะมาตักซะเลย น้ำมันใสๆซะล่ะ บุ้ยพี่นะ <laughs> คักละมื้อนี้ หมานข่อยละ อยากกินผักก็เข้าป่าไปหาเก็บ อยากกินบักหอยก็ พามาตักเอาแล้ว <laughs> สุดยอดบ่ อืม พู้นน่ะ <laughs> เอ้า โอ้ย คุณหลอกดาว คุณเน่าตัวนั้นน่ะ ได้หนึ่ง เน่าทิ้งหนึ่ง ใส่ดูทางนี้มีบ่คะ อืม พี่ พี่ทั้งพี่ อืม โอ้ย ตักไปตักมานำ คุณได้บักหอยตัวเดียว เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนแผน แต่เจ้ามัดอัน เอานี่คุ้มข้างมาพี่ นี่ช่องนี้ก็มีอยู่นี่ สมัยตอนเด็กหน่อย เป็นเด็กเป็นเล็ก นี่หน่อยสุดเลย <laughs> พ่อนี่กับแม่นี่พาลงเรือไป ไปหาอัน อิหยังก็ล่ะ ไปหา เก็บบักหอย ได้บ่น้อนะโอ้เหีย เหียออก ได้พอลูกบ่ล่ะ ใส่ดูโอ้ ได้อยู่จ้ะได้อยู่ จังเอาไปล้างเอา ได้ขี้ขี้เล่นนะได้ ขี้เล่นได้บักหลายหนึ่ง แต่หอยสองตัว ตรงนั้นเป็นขี้เล่นหมดเลย <laughs> เจ้านั่งอ่านหนังสือ ส่วนจอยสีมาหาตักบักหอย นั่งไปโลดพวกเจ้านะ ใส่ดู แต่พ่อลูกวะ ได้มาหนึ่งลูกจ้ะ ล้างน้ำก่อนโอ้ถิ่มลงน้ำซะละ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แดดดีๆนี่คนก็สิ ย่างเต็มเลยแหละพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อืมบักใหญ่นึงนี่ ได้บ่ล่ะ ได้ก้อนหิน <laughs> ก็เจ้าก็เจ้าเบิ่งซองเบิ่งจอยว่าจอยเฮ็ดอีหยัง ตักหอยจ้าตักหอย ตักบักหอยมาเด้อมาเด้อ สิว่าพวกหัวดำนี่ ตักกินจนหมดตะเกียง <laughs> พวกหัวดำ พวกหัวดำพวกหัวดำได้จักลูกแล้วนี่ได้ลูกหนึ่ง พุ่นน่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง สุดยอดจ้ะสุดยอด ไปฟังกันพุ่นโอ้ยเบิ่งฟังจุ่มตรงนี้ บักหลายหนึ่งนี่ อันสั่งแต่อันนี้มันอันอ่อนนี่ล่ะจ้ะเบิ่งแน่นี่ โอ้เยอะแยะเลย ปาดหน่วยน่ะบักใหญ่หนึ่งได้บ่น้อเนาะ น้ำคุณ ใครดอกจะเอ่อ โอ้ยเน่า หอยตาย ได้หนึ่งลูก อุ้ยน้ำกระเด็นกระดอนเลย ไฮ ผู้บ่าว มาหยังกับหมาเอ้า เนี่ยไปเห็นลูกหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ ดูลูกนี่ ลูกเบลอเลย พวกเจ้าเห็นน้ำบ่พุ่น พุ่นน่ะ <laughs> ผู้บ่าวมาหยังกับหมา พุ่นน่ะ หนูบักใหญ่นึง เอาไหมเอาลงที่ตรงนี้ไหม ต้องไปหาอีกแบบว่า แข็งๆก็นี่เนาะจ้ะเนาะอันนี้มันนิ่มเกินไป เวลาตักแล้วหอยมันก็เลื่อนไป ตักบ่ได้คักมันตักบ่สะใจ อ่ะ แต่ลูกหนึ่งอยู่ นอกนั้นเน่าหมด แม่นบ่คะ น่ะ เกือบบ่ได้ ตายหนึ่งลูกอยู่จ้า ผัดเอผัดเป็นพริกเผา เนาะจ้ะเนาะ ผัดพริกเผาก็แซ่บ เอาไปอบก็แซ่บแซ่บหมดนั่นล่ะคัน รู้จักดัดแปลงเฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนเฮาต้องมี การรู้จักดัดแปลงเฮ็ดกินละแม่ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แต่พ่อหน่วยบ่ละลูกมากกันน่ะ <laughs> อยากกินหยังก็หาเอา ลงทะเลก็ได้บักหอยเอ้ย มะน้ำจืดก็ได้บักหอยกาบ ลงทะเลก็ได้บักหอยแครงกับหอยแมงภู่ เข้าป่าก็ได้ผักตัว อืมอะไรมันจะเลิศโอ้หีหก <laughs> ขอโทษจะเว้าบ่ม่วน มันสิหงายเว้ย มึงแน่นี่ สองหน่วยอยู่นี่ สามหน่วย <laughs> อุทานบ่ม่วนต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดไม่เพราะ นะโอ้ สามลูกสามลูก พูดนะ สามลูกอยู่สามลูกอยู่ นอกนั้นเป็นก้อนหินหมด เห็นบ่พูดนะ เฮ้ย ใช่ <laughs> โอ้โหมาดูตรงนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะพูดนะโอ้โหปลา ลูกปลาเต็มเลยพูดนะ ลูกปลา ไปตะไปมกแถวพูดนะเห็นบ่พูดนะลูกปลาโอ้ยพวกเจ้าเลยบ่เห็นนำ ลูกปลาเต็มซาบลาบอยู่เอาตามกล้อง แหวานลงไปลูกปลาเมื่อมกก็สิคัก เอาละจอยเอ้ย แล้วสิดับแนวหมด เฮ้ย จะหงายหลัง <laughs> ส่วนช่วงช่วงนี้ก็มีแต่ผู้เฒ่าแล้วมายางออกกำลังกายจ้ะ ผู้เฒ่าที่เขาเจ้าเกษียณแล้ว โอ้โหมาดูตรงนี้ มาดูนี่ มันข้างล่างนี่อีกเห็น โอ้ได้ได้ ได้ได้พุ่นน่ะ อยากกินหอยกาบก็ลงน้ำจืดอยากกินหอยแครงก็ลงทะเลพุ่นน่ะ อู้สี่ลูกเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะสุดยอดเลย อยากกินปลาก็ซื้อบัตรโต๊ะเอา มีแต่แนวสิเอา มีแต่ของฟรี ของฟรี มึงทางนี้ดูมันเอาอะไรจักหน่อยบ่นี่ เกี่ยวกิ่งใหม่โอ้ได้หนึ่งลูก ได้ลูกได้ ลูกหนึ่งอยู่ ตักแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ได้อาหารแลงอีกแล้วมื้อนี้ ตักหอยแล้วก็ไปตัดเอากระเทียม ก่อนจะเข้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่นี่ ได้บ่นี่ ขึ้นมานี่เธอ โอ้ยเกี่ยวก้อนหิน ได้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  <laughs> ได้หนึ่ง เน่าหนึ่ง นอกนั้นก้อนหินหมดจ้ะ โอ้มื้อนี้หลายคักบักหอย มีปัญญาไปกินบ่ พุ่นน่ะ เต็มสับลาบอยู่พุ่นน่ะ ข้างล่างนี่ก็มีเบิ่งเพิ่นโผล่น้ำขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ เพิ่นโผล่ขึ้นมาเล่นแดดซั่นแล้ว โอ้ยขี้เละ เละตุ่มเปะดำปิดปี ดำตับเป็ด เห็นบ่ ปาดโถเบิ่งแน่นี่ เลิศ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  เอาอีกจักสิบลูกก็สิพอแล้วล่ะจ้ะ คันผู้ใดอยากกินนั่นผู้ใดอยากกินจังเซียนพาเขาเจ้ามาตักเอา บ่ได้ตักไปฝากเด้อ <laughs> สิพามาตักเอาดอก หอยมันหลายอยู่ พุ่นน่ะว่ามึงลูกนี่ เบิ่งลูกนี้ กาบเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะ เนื้อมันแสบอยู่เด้อจ้าเด้อ สำหรับจอยในกินหยังกระถึกหมดล่ะ จะบ่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งจอยบ่แพ้ดอก เพราะว่า เพราะว่าหยังเหรอเพราะว่าตอนน้อยๆพ่อแม่พากินนั่น กินแต่น้อยๆจ้ะ <laughs> แม่พากินแต่น้อยๆก็เลยบ่น อืมเบิ่งแน่นี่ กินหยังก็ได้หมด กินง่ายง่ายจอยน่ะ อ้าว เธอหลอกดาวทำไม เน่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องง่ายมองเนาะเบิ่งตรงนี้พ่อแม่พี่น้องตรงนี้มันเป็นตะกินอยู่แล้วจ้าบักหอยเพราะว่ามันบ่มันบ่แม่นอันไอ้อยู่ตรงท่าเรือที่เขาใส่น้ำมันแม่จ้ามันบ่แม่น อันนี้มันเป็นเรือเขาเจ้าเรือแบบว่าพายเด้อจ้าเด้อ มันก็เลยบ่สกปรก กินได้จ้า ไม่เป็นพิษเป็นภัย ถ้าใครมีเวลาก็มาตักไปกินโลด ของฟรี ถ้ามาบ่ถือกะสิพามา เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ยากดอกเรื่องนั้น ขอแต่นัดมาเจ้าอยากกันนะ ขอยสิพามาตักเอา อ้าวก็เข้ามาติละเธอ เธอสิเลื่อนเพหยังกระดอกกระเดี่ย ฉันก็นำก้นเธออยู่ปานปลาคอโลดฉันดักตักนำก้นน่ะ คันพ้อหน่วยหนึ่งก็บ่เอาขึ้นเด้บัดนี้ ก็เห็นหน่วยสอง หน่วยสองบ่ได้ติ โอเคเอาขึ้นก็ขึ้นซะ <laughs> เฮ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ย เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ หล่นกระตาเขาอยู่พุ่นน่ะ จะแม่นเลิศคักหลาย มีอีกมีอยู่มีหลายอยู่นี่ หืม เข้ามาเลยคือตักง่ายจ้ะเธอ ถ้า น่าเห็นบ่ <laughs> ความตักง่ายของเพิ่นน่ะ ที่จริงน่ะอยากตักไปปล่อยสระไว้ไปข้างบ้านจอยอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งนั่น ยามจะกินก็ตักกินอยู่หั่นโลด <laughs> คันเขาถ้าเขาอั่นขายอยู่นำมันมันที่เขามองตรงเขาเลี้ยงปลาแม่จ้ะ ลูกหนึงก็ตั้งเป็นร้อยพุ่นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะร้อยห้าสิบบาทพุ่นเด้อลูกหนึงน่ะ บ่แม่นถูกๆเด้อนี่ หน่วยเดียวเนี่ยลูกเดียวเนี่ยบักหอยน่ะ นี่น่ะ อีนั่นมันนั่นร้านขายปลาน้อยเขาขายนั่นนี่ร้อยห้าสิบโคนพุ่นน่ะไอ้ร้อยห้าสิบบาทบอกไปแล้ว ขึ้นหน้าปันซิวไปเบิ่งตรงนี้ มันเน่าหรือมันบ่เน่ามันคือหลายคักแท้นี่ ทั้งมีทั้งบ่เน่ามีทั้งเน่าพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อีหยังอีกรถเอ้ย มาเบิ่งกันจะว่าเฮาสิได้ ลูกเน่าลูกอันนี้บ่ อืม มาเบิ่งดู มันหินหรือบ่มันมันบักหอยหลาย ไอ้ พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี พุ่นน่ะเต็มอยู่เต็มแล้วเต็มแล้ว กันตักง่ายก็ตักเอาหลายได้มันโลภมากได้บัดเทื่อนี้ ตอนแรกๆกันเพิ่นย้านที่มันอันอันได้บ่หลายซั่นแหล้ว เพิ่นก็ว่าสิเอาเท่านั้นเท่านี้พอ บัดนี้พอเพิ่นเห็นอันมันตักง่ายเพิ่นก็โลภมากเพิ่นก็อยากได้หลายซั่นตั่ว เอาจักสองลูกก็พอแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องสองสามลูกก็พอแล้ว สองสามลูกเพิ่นว่าส่วนมันขึ้นมาเบิ่งดู มันได้เท่าใดกันแน่ มันหน่วยเน่าหรือมันหน่วย ลูก เป็นหรือลูกตาย โอ้หนึ่งลูกผ่านไปเป็น สองลูกผ่านไปก็เป็น สามลูกผ่านไปก็เป็น สี่ลูกเป็นจ้ะ โอเคโอ้ยหมานคักหมานคัก เป็นกระตาคอยแล้ว สุดยอดสุดยอดอุ้ยพุ่นน่ะมีแต่บักหอยสับหลาบอยู่ในน้ำพุ่นพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันบ่ท่าเรือ แต่ก่อนนี่เขาเอาเรือพายมาวางมาไว้นี่พุ่นเขาให้เรือพายไปลงทางพุ่น ทางพุ่นจ้ะทางพุ่น ทางพุ่นอันพุ่นน่ะเรือจอดสับหลาบอยู่ข้างบนพุ่นพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อีเบิ่งตรงนี้พุ่นน่ะ สับหลาบอยู่พุ่นน่ะ ทั้งตายทั้งบ่ตายก็พ้องกันเนาะ โอ้โห โอ้ย คือสิบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้อง ไม้มันอ่อน ได้ได้ได้ อย่าเพิ่งพูดว่ามันยังมันมันบ่บ่ได้ ถ้าเรายังไม่ลอง เออคัน เฮาลองแล้วเฮาบ่ได้เฮาจั่งว่ากันใหม่ ชีวิตนี้เนาะจ้ะเนาะ สมัยก่อนมาพ้อเทื่อแรกนู้เว้ย ไก่ก้อยเนี่ยก้อยลงงุ้มเลย กินข้าวแล้วพากันย่างมาเบิ่งแม่มันนี่ก้อยบักหอยพะนะ ไอ้ก้อยว่ามันนี่พี่จ้อยว่าซั่น นั่นแหละเทื่อแรก ที่มาเก็บ อ่ะพอละพอละ พออยู่เรื่อยละ ไม่มันนี่พุ่นน่ะ เต็มสับลาบอยู่พุ่นน่ะบักหอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลายตาดอกพวกเจ้า โอเคโอเค มาเบิ่งกันจ้ะ ว่าเราจะได้อะไรมั่ง อันนี้ ยังมีพระชนชีพเอา อันนี้ ยังมีพระชนชีพเอา อันนี้ก็ย่าง อันนี้ตายลงไป อันนี้เป็นเอามา โอ้โห สองลูกนี่ก็เป็นจ้ะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยววันมื้อหน้าส่วนน้องมาตักเอาจะไปปล่อยไว้ซ่าน บ้านจอยเพราะเรามื้อนี้จอยไปกิน โอเคจ้ะโอเค พุ่นน่ะบักหอยยังเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย พอแล้วพุ่นน่ะ อยู่ในกระตานี่ก็ ตกตั้งยี่สิบลูกพุ่นน่ะนี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยเต็มอยู่บัดนี้ หอยจ้ะบักหอยกาบบักหอยกาบ หอยกาบหลายๆได้อจ้ะได้หอยหอยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะฝากไปซ้ำนี้นะจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมสองพี่น้องคู่หูคู่ห้าเด้อจ้ะเด้อ ถึงบ่ได้มานำกันกะเอิ้นหากันคือเก่ามันว่างบ่ตรงกันแม่จ้ะเลิกงานกะ บางเทื่อก็เอื้อยเลิกก่อนบางเทื่อก็น้องเลิกก่อนนะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่น จะลูกใหญ่ๆ สุดยอดอีหลี เก็บเอาสิพาไป เฮ็ดคลิปไปผัดกระเทียม ใส่อัน ใส่อันบักหอยกาบเนาะจ้ะเนาะ คันมันกินเหลือก็สิพาเฮ็ด <laughs> เฮ็ดอันหมกใส่อันหน่อไม้ คือสิคักนี่ อยากทุกเมนูแล้วเวลาหิวข้าวมาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะโอเคพุ่นน่ะ จวดอีหลี เลิศจะเลิศ มาอยู่ DENMARK อยู่ถือประเทศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่แนวสิเก็บกิน ว่าสิพาไปเก็บอันนั้นต้นฟันสิงโตมาอั่นแกงใส่อันหนังงัวอยู่ มีสุอยางเด้อจ่อยนะ <laughs> โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคลิปนี้ก็จะฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้ะกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพูด กระตานี่ก็ใส่ทั้งเห็ดใส่ทั้งบักหอยใส่ทั้งผักพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ๊ายบายค่ะ